Barbie มันก็เปรียบเสมือนการเติบโตของผู้หญิงคนหนึ่งที่ตอนแรกอยู่ในกรอบแล้วก็ถูกออกมาใช้ชีวิต
มันเห็นได้ชัดเลยว่าโลกของ Barbie เป็นยังไงกับของความเป็นจริงมันเป็นยังไง
มันเข้าใจความเป็นผู้หญิงอะแล้วเราอินมากเลยอะ sensitive อะพอบทมันแบบมัน relate อะที่มันเข้าใจเราอะร้องไห้เลย
ก็รู้สึกว่าบทมันก็เสริมความเป็นแบบ feminine มากๆ แล้วมันแบบ represent ผู้หญิงได้ดีมาก
สวัสดีค่ะ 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 อยู่กับช่อง OKAYD ปิ๊ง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 ก็เป็นอีกแล้ว แล้วก็อยู่รายการคิดว่าไงปิ๊งวันนี้เราจะมารีวิวภาพยนตร์เรื่อง Barbie
Hi, Barbie.
Hi Barbie. Hi Barbie. Hi Barbie. Hi Barbie.
Hi, Barbie.
ใครที่ยังไม่ดู Barbie คลิปนี้อยากจะเตือนทุกคนว่ามันมี spoil นิดนึงนะทุกคนก็จริงๆก็ไม่นิดหรอก ใครที่พร้อมแล้วจะไปดูก็ไปดูเลยไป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 
วิว พลอย จูน
ทั้งหมดนี้เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนบุคคลที่ทีมงานแต่ละคนได้เจอมาเท่านั้น ไม่ได้ชี้นำว่าถูกหรือผิดแต่อย่างใด บทเป็นยังไง
ค่อนข้างที่จะเอนไปทางผู้หญิงแบบแทบจะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะผู้หญิงดูปั๊บแล้ว ทัชใจอย่างนั้นท้ายๆของเรื่องที่คุณจะต้องมีน้ำตาแหมะมาบ้างอะตัวบทอะปูสัญญาไปเยอะมากๆ ตั้งแต่เห็นใน trailer นะ น้อง Barbie อะที่จากตอนแรกเป็นขยิงอะอาจจะเป็นการ represent ของความ perfect อะเรารู้สึกว่าหลังจากที่ตัว Barbie เองอะสุดท้ายกลายเป็นแบบเท้าแบนอะผู้หญิงทุกคนอะไม่จำเป็นที่จะต้องทำให้ตัวเอง perfect ขนาดนั้นก็ได้ แค่ฉันต้องการมีครอบครัว มันก็เป็นเป้าหมายที่ที่ดีมากๆแล้ว มันไม่จำเป็นต้องเป็นเป้าหมายที่แบบโหจะไปกู้โลกเว้ยอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวคอยดูเลยสู้กับอเวนเจอร์อะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่อะที่ชอบมากๆเคยรู้สึกว่าทุกคนในนั้นเป็น Barbie กันหมด ซึ่งใน Barbie นั้นอะมีหลายชนชาติ หลายเชื้อชาติ นอกจากความแบบ feminine นะ หนังอะต้องการจะปูว่าจริงๆแล้วเราเกิดมาทำไมที่เราทำอยู่ทุกวันเนี้ยมันจะทำให้เป้าหมายในชีวิตของเราที่เราต้องการจะเซตเอาไว้อะมันใช่แล้วหรือยัง ซีนเปิดอะมันจะเป็นซีนของเรื่อง Space Odyssey ตอนแรกที่ทุกคนเห็นจะเป็นเหมือนเหมือนตัว baby เด็กๆอะที่แบบว่าเล่นตุ๊กตา ซีนล้อเลียนนั้นนะเป็นจริงๆเป็นลิงก็ดีหรือแม้กระทั่งแบบของซีนฮาร์ลีควินอะใกล้กันเลยอะเหมือนใกล้กับที่ตอนที่ Barbie กำลังหนี
ก็รู้สึกว่าบทมันก็เสริมความเป็นแบบ feminine มากๆ แล้วมันแบบ represent ผู้หญิงได้ดีมาก พอ Barbie ไปสู่โลกความเป็นจริงใช่ปะเคนมัน realize ได้ว่านี่คือกูโดนกดทับมาตลอด ทุกอย่างผู้ชายมัน lead หมดเลยอะเราอยู่ในโลกแบบนั้นอยู่แล้วบทมันค่อนข้าง represent สิ่งนี้ได้ดีมากๆ
มันเข้าใจความเป็นผู้หญิงอะแล้วเราอินมากเลยอะ sensitive อะพอบทมันแบบมัน relate อะที่มันเข้าใจเราอะร้องไห้เลย ดีดีดีชอบชอบ
ตัวละครเป็นยังไง ชอบตัวละครไหน
จริงๆก็ชอบ Barbie แหละ เพราะรู้สึกว่า Barbie เป็นคนที่ positive มากเลย มันจะมีซีนหนึ่งเหมือน Barbie โดนบูลลี่จากผู้ชายอะแล้ว Barbie ก็แบบชกหน้าเฮ้ยจริงๆแล้วต่อให้ฉันใสๆอะแต่ถึงเวลาที่แบบฉันต้องสู้ฉันก็เอาเหมือนกันนะเว้ย Barbie อะตอนที่ชอบที่สุดอะคือตอนที่เขาอะให้อภัยเคนแม้ว่าเคนอะ
จะไปยึดบ้านเขาอะ
แต่เขายึดความเป็น Barbie ไงความ Barbie ที่เป็นพลังของผู้หญิงอะเออแม้ว่าจะทำอะไรแต่สุดท้ายแล้วอะมันจะยุติด้วยการให้อภัยกันอะอีกตัวละครหนึ่งคือชอบเอเลนอาลันอาลันอาเลน เอาเป็นว่านั่นแหละทุกคนถ้าใครรู้ว่าออกเสียงยังไงก็บอกมาหน่อยคอมเมนต์หน่อยนะตัวละครนี้ก็เป็นตัวละครที่น่าสงสารนะเขาเป็นผู้ชายหนึ่งเดียวที่เข้าไปช่วย Barbie ในตอนที่แบบจะเอา Barbie แลนด์กลับคืนมารู้สึกได้ว่าเขามีความ empathy อยู่อะมากกว่าตัวละครเคนอะ
ชอบแม่แม่ของเด็กอะกอเลียพอพูดถึงมันก็เป็นตัวละครหลักอยู่เหมือนกันตอนที่ Barbie เข้าไปในโลกนู้นพอรู้สึกว่าเออที่ Barbie มันแบบอ้วนขึ้นหรือว่านี่นั่นก็เป็นเพราะแม่มันวาดรูปชอบ
ชอบอลัน ชอบอลันมาก เป็นตัวละครที่กูจะอยู่ส่วนไหนของ society นี้ดีนะ เป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชาย ไม่รู้ว่าคิดไปเองหรือเปล่า แต่เหมือนเขา represent แบบ แอล จี บี ที คิว community ด้วยหรือเปล่า จะ fit in กับเคนไหมก็ไม่ fit in จะ fit in กับ Barbie ไหมก็ไม่ fit in แล้วเขาเป็น only อลันอะ
ชอบ Barbie อ่ะก็สดใสดีมองโลกในแง่บวกดีอ่ะดูไม่มีอะไรอ่ะก็เป็นคนมองโลกในแง่บวกสดใสไม่มองใครในแง่ร้ายเลยง่ายๆก็ผู้หญิงธรรมดาคนนึง
Production Design
อ๋อคือดีมากถ้าทุกคนเห็นไอ้ที่เป็นตัว Dream House อะเหมือนเหมือนสร้างมาจากของเล่นที่เป็นตัวเขาขายกันเลยอะมันมีความเหมือนมากแม้กระทั่ง shower ที่มันไม่มีน้ำออกมาแต่แบบเออมันคือของเล่นอะทุกคนมันจะไม่ใช่น้ำอะนึกออกปะแม้กระทั่งตู้เสื้อผ้าก็เป็นเหมือนกล่องที่มันขายของ Barbie อะซึ่งมันดีมากอะเมือง Barbie อะ top view มันจะเป็นแบบหัวใจอย่างเงี้ยเป็นสัญลักษณ์แห่งความรักอะคือเหมือน Barbie อะจริงๆแล้วอะดำรงด้วยความรักถูกปะ land นั้นอะก็เป็น land แห่งความรักที่พอมันมีความรักให้แก่กันอะสุดท้ายแล้วมันก็จะทุกอย่างมันจะผ่านไปได้ด้วยดีอะแบบการให้อภัยกันการแบบเพื่อเผื่อแผ่กัน
ในฉาก Barbie หรือว่าในโลกของของความจริงอะมันเห็นได้ชัดเลยว่าโลกของ Barbie เป็นยังไงกับของความเป็นจริงมันเป็นยังไง
เป็นชมพูที่ดูแล้วดีอะดูแล้วแบบตะโกนออกมาว่า I'm a Barbie girl in a Barbie world Production design ก็ทำให้แบบความชมพูแล้วเศร้าได้โคตรเท่อะ
เก็บรายละเอียดดีมากอะแบบการวางรองเท้าการวางเสื้ออะไรเงี้ยมันเหมือนแบบของเล่นที่เราเคยเล่นตอนเด็กๆอะคิดถึงอะ
Costume
ชอบ costume ในเรื่องของ Barbie ทุกชุดเลยแต่ว่าชอบชุดที่ตอนที่ Barbie ไปโลกของความจริง
ที่มันเป็นเหมือนชุดคาวบอยสีชมพูแล้วก็ใส่หมวกสวยสวยสวย
Costume คือหัวใจหลักของเรื่องนี้ดีดีแบบดีทุกครั้งที่เป็นตัว Barbie อ่ะเขาจะใส่สีชมพูแต่ถ้ามันเกิดอะไรที่มันเปลี่ยนไปขึ้นมาเขาจะใส่สีฟ้าเว้ยแต่ว่าตอนจบสุดท้ายอ่ะของ Barbie อ่ะคือสีเหลืองแล้วมีสร้อยหัวใจความที่แบบฉันอยากเป็นมนุษย์แล้วเออแล้วสีเหลืองมันความแบบความหวังอ่ะความหวังที่จะได้หาจุดมุ่งหมายของตัวเองเคนถ้าทุกคนเห็นมันเด่นมากเว้ยคือเสื้อของเคนอะเสื้อของเคนมันจะมีสองรอบที่แบบเด่นก็คือเสื้อตอนที่นั่งรถอะแล้วเขาไปช่วย Barbie ที่แบบจะข้ามไปโลกแห่งความจริงอะเขาใส่เสื้อที่มันแบบเขียนด้วยตัว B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  เยอะมากเลยเออแบบฉันทำไปทุกอย่างเพื่อ Barbie นะ
I am Ken enough อะฉากที่มัน realize ได้ว่าแบบ I'm Ken I am me แล้วก็เขียนว่า I'm Ken enough โคตร impact
เพลงในเรื่อง
เพลงที่ชอบ I'm just Ken
Cause I'm just Ken. Anywhere else I'd be a ten.
เพลงเพราะมากค่ะ
จำเพลงไม่ได้
ของบิลลี่อะ
ชอบทุกเพลงโดยเฉพาะเพลงเอ่อของ Billie Eilish อะที่แบบ
ชอบเพลงของบิลลี่
When did it end? All the enjoyment.
ตอนสุดท้ายอะมันฟังแล้วมันเศร้าแต่มันแบบรู้สึกว่าแบบเออมันก็เพราะดีอะ
เหมือนเพลงมันประมาณแบบว่าเออคือเกิดมาเพื่ออะไรเหมือนกับว่าตอนแรกมันมี passion แล้วอยู่ดี passion มันก็ไม่มีไม่รู้ว่าแบบเออเกิดมาเพื่ออะไรเกิดมาทำไม
ซีนที่ชอบ
ตอนที่ Barbie แบบให้อภัยเคนตอนสุดท้ายใช่ปะพูดกับเคนนะว่าแบบแกก็มีคุณค่าของแกอะแกไม่ใช่ Barbie และเคนอะแกคือเคน you are just Ken โคตรเท่เลยตอนนั้น
Barbie คุยกับผู้สูงวัยอะตรงที่เขาเพิ่งเข้ามาในโลกอะรู้สึกว่ามันเป็นความน่ารักของ Barbie อะว่า Barbie นิสัยน่ารักจังเอ้ยคุณก็สวยนี่จริงๆแล้วการที่มีอายุมากขึ้นมันเป็นความสวยงามของการเดินทางของเราเหมือนกันว่าเราเดินทางผ่านอะไรมาบ้างอะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันดีอะ
สิ่งที่แม่มันพูดให้ Barbie เหมือนคิดได้เออไม่ต้องท้ออะไรเงี้ยแบบว่าคือเราสามารถทำได้อะชอบซีนที่ Barbie ทุกคนอะช่วยกันเตือนสติตัวเองเอออันนี้มันเป็นเมือง Barbie ของฉันนะ
ชอบซีนที่ Barbie ไปสู่ real world ครั้งแรกอะแล้วเคนก็ไปสู่ real world ครั้งแรกเหมือนกัน แล้วเคนมันก็ realize ได้ว่าแบบก็มี power ได้นี่หว่า ในขณะที่ Barbie โดนลวนลาม แต่ Barbie ต้องเข้าคุกเพราะต่อยคน แต่คนลวนลามไม่ถูกเข้าคุก การที่ Barbie ถูกจ้อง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 จากคนข้างนอกอะ Barbie มันรู้สึก insecure แต่ว่าเคนมันกลับรู้สึกแบบกูก็มี power ในสิ่งสิ่งนี้นี่หว่า ปิดตาธิปไตยมากที่สุด
คะแนนโดยรวม
ให้สิบเต็มสิบ <laughs> ชอบมาก
เอาไปเลยสิบเต็มสิบ
เก้าจุดห้า
ให้ เจ็ดจุดห้า ละกัน
costume เพลง นักแสดง Production Design ให้เต็มหมดเลย แล้วไรอันกอสลิงเล่นแบบเต็มที่มาก เป็นเคนที่เป็นเคนได้ดีจริงๆ มาโก้ก็เป็น Barbie ที่เป็น Barbie ได้แบบ perfect มาก
โดยรวมอะแบบฉากอะไรเงี้ยดีมากแล้วก็ชอบ Barbie อยู่แล้วด้วยตั้งแต่เด็กแล้วมันก็ไม่ผิดหวังเลยอะ
คือชอบทุกซีนแต่ว่าซีนตอนที่เคนอะยึดเมืองของ Barbie อะอันนั้นก็ชอบแต่รู้สึกว่ามันนานไปไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองอินในซีนตรงนั้นขนาดนั้นก็คือมันดีแหละ
ขอขออนุญาตอย่าด่ากันนะทุกคน Barbie อันเนี้ยมันมีความไม่ make sense อยู่บางจุดแต่เข้าใจแหละว่าเหมือนจริงๆแล้วด้วยความที่ว่าโลก Barbie นั้นมันถูกสร้างด้วยการที่แบบทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นเพราะว่าเกิดจากการควบคุมของเด็กหรือเปล่าหรือว่าทำไม Barbie ผู้หญิงทุกคนน่ะถึงได้ถูกสะกดจิตจากเคน ได้ยังไงแบบถ้าใครรู้ก็พิมพ์คอมเมนต์หน่อยเผื่อเราจะกระจ่างขึ้นตอนนั้นเราอาจจะงงๆเพราะมัวแต่น้ำตาไหลหักหักไปตรงนั้นที่งงนิดนึง Barbie มันก็เปรียบเสมือนการเติบโตของผู้หญิงคนหนึ่งที่ตอนแรกอยู่ในกรอบแล้วก็ถูกออกมาใช้ชีวิตจริงๆแล้วก็เด็กคนหนึ่งที่ต้องการตามความฝันตัวเองบ๊ายบายยังไงทุกคนอย่าลืมอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งติ๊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 งให้พวกเราด้วยนะคะยังไงก็เดี๋ยวดูกันว่าคลิปหน้าเราทำอะไรกันไปแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
จบ